ที่รัก
จ๋า
ออกกำลังกายกี่วันแล้วเนี่ย
สามวันแล้ว
สามวันแล้วอ่ะ
ใช่
อุ้ย
ทำไมอ่ะเขาจะจริงจังแล้วนะ
fit and firm แล้วใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเพราะว่าช่วงเนี้ยมีแต่คนทักว่าเขาดูมีน้ำมีนวลขึ้นไงเขาก็เลยจะตั้งใจลดแบบจริงจังอะ
อ๋อ
ดูดู firm เร็วมากไหม
ดูดีขึ้นอ่ะ
ดูดีขึ้นใช่ไหม
ใช่
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
อ๋อไปกินกล้วยกันไหม
กล้วยเหรอ่ะ
ใช่
กิน
ไปไปน้องกินกล้วยกันดีกว่า
ไหนดี
อ่ะเดินมาก่อนที่รักเดินมาก่อน
กินกล้วยจริงนะ
จริง
ในห้องเหรอ
ใช่ กินกล้วยกันนี่ไงกล้วย
ไม่ใช่กล้วยนี้
กล้วยนี้แหละ
ไม่เขาจะกินกล้วยนี้
เฮ้ยไม่ได
เขาไม่อยากกินกล้วย้ก็เขาออกกำลังกายอยู่เขาจะไปกินได้ไง
เนี่ยก็กินกล้วยนี่ไง
มันก็ต้องออกกำลังกายต่อต้องกินกล้วยนี้
เฮ้ยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ต้องกินกล้วยนี้
กูกล้วยนู้นกล้วยนู้น
ไม่เอาอยากกินกล้วยนี
วันนี้อ่ะกล้วยอะไรกล้วยนี้
้ กล้วยเนี้ย
ไม่เอา
กล้วยเนี้ย
ไม่เอา
กล้วยนี้แหละกล้วยนี้แหละ
เอ้ยไม่เอา